เอาก่อนที่เฮาจะได้กรวดน้ำรับพรนะ พระอาจารย์ขอใช้โอกาสนี้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ญาติธรรมผู้ทำบุญและก็ในที่ต่างๆที่กำลังศึกษาเรื่องบุญอยู่ ชุมชนหนองยาวเป็นชุมชนที่มีความเรียบง่าย มีแบบอย่างที่ดีจากหลวงปู่สายองค์หลวงปู่พุทธาหรือหลวงพ่อประสิทธิ์ในการทำบุญโดยเฉพาะการทำบุญอุทิศ ในตอนเย็นก็จะมีการสวดมนต์เป็นการรวมน้ำจิตน้ำใจ คนที่จากไปดูบุญของคุณแม่มากันเยอะไหม โชเฟอร์มาส่งพระอาจารย์มาสวดมนต์เขานึกว่าพระอาจารย์มีงานปฏิบัติธรรมเหรอทำไมใส่ชุดขาวมากันเยอะจังเขาไม่เคยเห็น ทั้งๆที่เป็นปกติของที่นี่ ถึงบอกว่าที่นี่เป็นชุมชนที่มีความสมัครสมานสามัคคีเสียสละและได้แบบอย่างที่ดีจากครูบาอาจารย์การทำบุญอุทิศเป็นการเสียสละดูบุญของผู้ที่จากไปก็ดูญาติธรรมที่มาด้วยใจ เราจะเห็นมาเยอะเต็มไปหมดและพระคุณเจ้าในการสวดก็จะมีเทศนาให้ข้อคิดนั่นแหละคือสิ่งที่ได้ในการที่มาเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมเสียสละเจือจานเป็นการแชร์กันเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันบำรุงพุทธศาสนาบำรุงน้ำใจช่วยญาติจริงๆทางแม่ครัวก็มีน้ำจิตน้ำใจมาเสียสละช่วยกันเป็นการทำบุญที่เรียบง่ายแต่ที่อื่นถ้าไม่ได้ทำแบบนี้เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับงานหนึ่งงานนะคุณครูดังนั้นโชคดีแล้วเราอยู่ในชุมชนที่มีแบบอย่างที่ดีตามหลักของพุทธศาสนามาเป็นเจ้าภาพอภิธรรมได้ช่วยเจ้าภาพได้เสียสละได้สำรวมตนเป็นผู้อยู่ในศีลและได้ฟังธรรมได้ข้อคิดพินิจพิจารณานั่นคือสิ่งที่ได้จนกระทั่งวันที่ไปส่งสการก็มีการเสียสละชุมชนเราก็ต้องเกื้อกูลกันคือการทำบุญไม่ใช่เฉพาะกับวัดหรือพระคุณเจ้าสาธารณะคำว่าสาธารณะคือส่วนกลางเราต้องเกื้อกูลจริงอยู่มีงบประมาณนั่นก็ส่วนงบแต่ถ้าเจ้าภาพศรัทธาหรือเรามีจิตศรัทธาจะบริจาคทำบุญได้ก็เป็นจาคะบารมีและชุมชนนั้นก็จะเกื้อกูลเรากลับมาทุกหน่วยงานที่เราเกื้อกูลไปมีประโยชน์ทั้งนั้นดังนั้นถ้าพอจะทำได้ก็จงทำอย่างสุขใจทำอย่างสบายใจทำอย่างปลอดโปร่งโล่งใจว่าเราได้จาคะกุศลนั้นก็จะเกิดกับเราและก็ผู้ที่ตายไปจนกระทั่งในตอนเช้าคือวันนี้มีการทำบุญแบบเรียบง่ายพระคุณเจ้าวันนี้เนื้อนาบุญไม่ธรรมดานะนี่มีพระปฏิโมกข์ทั้ง3รูป รูปนี้สวดแล้วก็ให้นับหน่อยนะรูปที่2พระคุณเจ้าก็องค์ปฏิโมกข์รูปที่3ก็สวดในปัจจุบันในวัดป่าหนองยาวเป็นเนื้อนาบุญเนื้อนาทานทั้งนั้นพระคุณเจ้าพร้อมเจ้าทั้งหลายก็พร้อมด้วยแรงศรัทธาภัตตาหารเกิดด้วยความบริสุทธิ์และอยากจะบอกกล่าวในการทำบุญมาตกะภัตตาหารคือส่วนของกายหยาบของผู้ที่จากไป ปรมัตโชติคาถาติโรกุฏฐสูตรเป็นเรื่องของพระเจ้าพิมพิสารทำบุญอุทิศ การกรวดน้ำทำบุญมีในพุทธศาสนาท่านทั้งหลายอย่าไปสงสัย พระเจ้าพิมพิสารทำบุญให้ญาติอุทิศให้ญาติเฉพาะพระพักตร์ต่อหน้าองค์พระศาสดาเมื่อถวายทานไปแล้วทรงอุทิศ ทรงหลั่งน้ำสิโนทกสิโนทกคือตรวจน้ำภาษาบ้านเราเมื่อกษัตริย์ทำ ชาวบ้านประชาชนก็ทำตามกันมาถ้ามิถูกมิต้องมิควรพระศาสดาก็ต้องบอกกล่าวแล้วเพราะอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ดังนั้นการกรวดน้ำนี่เป็นการตั้งจิตสมาธิบอกถ้าบอกกรวดน้ำอุทิศบุญนะอย่างต่อไปเราจะมีสมาธิแล้วคิดถึงแม่ของเราญาติที่ตายไป ฆราวาสน้อยอาจจะไม่เคยภาวนาอาจจะไม่ชินในจิตที่ตั้งมั่นแต่ถ้าบอกกรวดน้ำมีสมาธิแล้วทีนี้เป็นสมาธิเบื้องต้นใช้จิตสมาธินั้นส่งบุญไปกระแสบุญส่งไปแต่ถ้าพระคุณเจ้าไม่ต้องตรวจก็ได้เหมือนพระคุณเจ้าสารีบุตรทำบุญให้แม่โยมแม่ นะแม่ของพระก็ไม่ใช่ว่าจะได้บุญนะถ้าไม่ปฏิบัติธรรมนะแม่ของพระคุณเจ้าสารีบุตรอดีตชาติลูกเข้าวัดฟังธรรมแต่แม่แอนตี้ไม่ชอบพอตายไปลูกขึ้นสวรรค์มาเกิดเป็นอัครสาวกแต่แม่ไปเป็นนางเปรตอยู่100 ปี เห็นไหม ต้องรอวันรอคืนที่จะมาขอบุญกับพระลูกชายคือพระคุณเจ้าสารีบุตรสุดประเสริฐผู้เลิศล้ำนั่งสมาธิภาวนาอยู่ นางเปรตปรากฏขึ้น พระคุณเจ้าพระคุณเจ้าช่วยดิฉันด้วยใครล่ะดิฉันเป็นอดีตแม่ของพระคุณเจ้าในชาติ100 ชาติที่แล้วเล่าให้ฟังอ๋อ ต้องการสิ่งใดโยมแม่ปรารถนาบุญพระคุณเจ้าสารีบุตรก็ได้ถวายทานอุทิศวิหารทาน มัตตกะภัตตาหารก็คือภัตตาหารอุทิศไปให้นางเปรตที่เป็นแม่นั้นมีกายผ่องใสขึ้นด้วยมัตตกะภัตตาหารเหมือนเราจะอุทิศต่อไปนี้ เขียงเท้าคือรองเท้าเคลื่อนที่ไปมา แม่ก็จะเหาะเหินเดินอากาศหายตัวได้ไวในความเป็นทิพย์รองรับผู้มีศีลทุกย่างก้าวเนี่ยเราอย่ามองข้ามนั่นเนี่ยรองเท้านี่ง่ายๆภาษาพระไตรปิฎกว่าเขียงเท้าสื่อเกิบถวายพระนั่นแหละก็เป็นยานทิพย์ให้แม่ นะวิมานทิพย์สมทบทุนสร้างตรงนั้นตรงนี้อุทิศให้เป็นวิมานทิพย์ให้แม่ อันนั้นคือการทำบุญแบบที่ถูกต้องในพุทธศาสนาส่งต่อมาถึงเราหลวงปู่สายองค์หลวงพุทธาพาธรรมดังนั้นวันนี้จะมีมัตตคภัตตาหารใช่ไหม แล้วก็ผ้าไตรจีวรเป็นผ้าไตรที่ใช้ได้จริงวันนี้หนึ่งไตรจะน้อมถวายวัดป่าหนองยาวไปถึงหลวงพ่อประสิทธิ์ผู้เป็นประธานแห่งสงฆ์พระพุทธรูปน้อมถวายวัดป่าโนนหนองค้าอันนี้เป็นการแจกต่อหน้าสงฆ์นะสายบิณฑบาตให้เป็นมงคลที่นั่นพระอาจารย์จะเป็นผู้ให้ธรรมทานส่วนต้นดอกผึ้งเป็นนัยยะครั้งพุทธกาลสมัยก่อนไม่มีแสงสว่างต้องเอาผึ้งที่เรามาจะถวายนี่ไปหลอมเป็นเทียนนะคุณครูแต่ปัจจุบันนี้วิวัฒนาการพระอาจารย์ว่าถ้าจะเกิดประโยชน์โซลาร์เซลล์ไง ให้พระคุณเจ้าไปติดตามวัดหรือหลอด LED ก็ได้แทรกเข้าไปไม่ห้ามนะไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่าให้แทรกสิ่งที่เป็นประโยชน์เอาเชื่อเด็กมีใครไปหลอมผึ้งใช้ไหมนี่อาจารย์แปลงเอาไปหลอมอยู่บ่ไม่ได้ล้อมมันบ่ไปเขาข้างสงเอายอไปหั่นพูดได้เงินเป็นล้านสักพันกระทบพันอีกนะพูดถึงว่า ฉลาดคิดฉลาดทำอันนี้พระผู้ใช้งานจริงมาบอกกล่าวโยมทั้งหลายนะถ้าจะถวายต้นดอกพึ่งก็ดีเลยถึงญาติเป็นความสามัคคีผู้เฒ่าผู้แก่มาทำต้นดอกพึ่งเป็นการศูนย์รวมจิตใจแต่ประโยชน์จะเกิดจากการใช้ยังไม่เกิดแต่ถ้ามีโซลาร์เซลล์ LED สุดยอดเลยสว่างไสว นะแทรกเข้าไปแสงสว่างไงดังนั้น พระพุทธรูปเป็นเดชตบะเดชานุภาพถ้าผู้ที่ตายไปได้รับบุญจากพุทธานุภาพจะมีแสงสว่างเปล่งปลั่งออกไปอันนี้ใน pattern ไม่มีนะในพระไตรปิฎกแต่นอกตำรามันมีรายละเอียดอีกเยอะพระอาจารย์กับหลวงปู่ทำแล้วก็เห็นโยมที่ทำไปนั้นญาติเขาก็มาบอกแล้วได้ผลจริงทำไมจะไม่ได้แค่เราบริกรรมพุทโธยังได้ไปสวรรค์ใช่ไหมอันนี้ถวายเป็นรูปเป็นองค์เป็นพุทธะใช่ไหมอุทิศให้ผู้ตายถ้าศพของผู้ตายอุบัติเหตุแขนขาดขาขาดก็จะมาเชื่อมต่อกันด้วยภาพพุทธะ อาศัยความเชื่อแรงศรัทธาเป็นพุทธานุภาพกับผู้ตายดวงจิตของแม่ก็จะมีแสงสว่างคือเทพเทวดาในวัดกันที่รัศมีกายผู้ใดมีบุญมากก็จะเหมือนสปอตไลท์ใหญ่ผู้มีบุญน้อยก็เหมือนหิ่งห้อยตรงนี้จะไปเพิ่มแสงรัศมีกายผ้าไตรจีวรเป็นอาภรณ์แห่งทิพย์ไม่ใช่ว่าแม่จะได้ใส่ผ้าจีวรนะเมื่อเป็นทิพย์เหมือนเรามีตังในธนาคาร โอนออกไปซื้อแบบไหนก็ได้เป็นชุดแห่งทิพย์พระคุณเจ้าก็ไปห่มไปครองได้นะ ภัตตาหารเป็นกายหยาบต้นดอกพึ่งเป็นแสงสว่างก็โซลาร์เซลล์ทุกสิ่งทุกอย่างจตุปัจจัยนี้เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เชื่อเถิดนะแม้จะเป็นส่วนตัวส่วนองค์ถ้าไปถึงองค์ดีปฏิบัติดีปัจจัยนี้ย่อมเกื้อกูลในพุทธศาสนาเท่านั้นแหละไม่ไปไหนหรอกไม่ได้ไปเสียดอกออกเบี้ยจงตั้งจิตเป็นความเกื้อกูลพุทธศาสนาญาติโยมที่มาร่วมบุญทั้งหมดเนี่ยชุมชนของเราในน่าสรรเสริญจะรวบรวมนะเจ้าภาพและจะแบ่งเกื้อกูลแต่ละวัดแต่ละวัดสิ่งใดขาดเหลือเมื่อเป็นกองกลางส่วนกลางค่าไฟค่าเป็นที่เป็นส่วนกลางนะส่วนองค์ท่านไปใช้ตามเหตุตามปัจจัยบุญก็เกิดส่วนกลางก็เกิดอันนี้ก็เป็นบุญสองต่อเข้าใจนะดังนั้นอย่าสงสัยการกรวดน้ำมีในพระพุทธศาสนาจงตั้งจิตตั้งใจให้เป็นสมาธิกรวดน้ำอุทิศไปถึงญาติของเราติโรกุฏฐสูตรบอกว่า เมื่อคิดถึงญาติผู้ตายไปวันนี้คุณแม่ของเราจากไปเคยเลี้ยงเรามาให้สิ่งนั้นสิ่งนี้มาในเวลาทำบุญอุทิศลูกหลานมาเฉพาะหน้าในวันนี้เนี่ยกระต่ายกระตองกระเตยใช่ไหมลูกกระต่ายใบตองใบเตยนี่เป็นหลานสาวพระอาจารย์ แต่ก่อนน่ารักมากเป็นเด็กดีเข้าวัดไปกับพระอาจารย์ตอนนี้ไม่รู้ยังดีเด็กอยู่หรือเปล่า พอโตมาเด็กดีหายเด็กดีกลับมาหาหลานพระอาจารย์เด้อนะกระต่าย ใบตองใบเตยไหว้พระสวดมนต์ตั้งใจเรียนหนังสือพ่อแม่หาตังยากลำบากมาเฉพาะหน้าอุทิศให้ญาติอย่างนั้นญาติผู้ตายไปจะมองหาลูกพี่ป้าน้าอาก่อนคนอื่นดังนั้นในการทำบุญอุทิศญาติต้องมาเฉพาะหน้า พ่อทายกเรียกมาเด้อเรียกญาติญาติมาอย่ามัวแต่ไปต้อนรับแขกให้มานั่งที่นี่ ทางครัวแขกพี่น้องเขาก็ช่วยเหลือแล้วให้ญาติสายโลหิตมานั่งเฉพาะหน้ามาถือผ้าไตรมายกพุทธรูปมายกปัจจัยยกภัตตาหารอุทิศให้เมื่อคิดถึงญาติที่ตายไป การตีอกชกลมร้องไห้คร่ำครวญปริเวทนาการไม่มีประโยชน์แก่ผู้ตายเลยเป็นโทษในกายหยาบของเราด้วยผู้ตายอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้นแต่ ภัตตาหารไยยะสัมปทานทั้งหลายที่ตั้งไว้ดีแล้วต่อหน้าสงฆ์ถวายแด่สงฆ์โดยตรงน้อมถึงองค์พระศาสดาอุทิศให้ญาติสิ่งเหล่านี้จะมีผลแด่ผู้ตายมีทุกข์พ้นจากทุกข์มีสุขสุขยิ่งขึ้นปัจจุบันก็ได้บำรุงพระพุทธศาสนาเป็นแบบอย่างที่ดีดังนั้นเรามาทำถูกต้องแล้วอย่าสงสัยการทำบุญอุทิศให้ผู้ตายเรียบง่ายมาตรการภัตตาหารพระพุทธรูปพระไตรจีวรต้นดอกพึ่งและญาติมาเฉพาะหน้าถวายอุทิศแด่สงฆ์ ประสงค์ถึงองค์พระศาสดาแล้วกรวดน้ำอุทิศให้โดยตรงออกชื่อนามสกุลถ้าไม่รู้จักชื่อนึกไม่ได้ใครที่มาร่วมบุญวันนี้ญาติทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะได้คือคุณยายคุณแม่กาหลงจันทร์ทรงของเราญาติที่มาพี่น้องที่มาก็ได้กับญาติสายโลหิตของแต่ละบุคคลนะในตอนกรวดน้ำนี่จงตั้งจิตไปตามสายโลหิตของเราฝันเห็นใครเมื่อคืนใครอยู่ใกล้อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องอยากได้บุญเพิ่มรู้ว่าเราจะมาทำบุญวันนี้ส่งสัญญาณมาก็ให้ตั้งจิตอุทิศไปถึงญาติสายโลหิตของตนเจ้าภาพหลักก็ถึงคุณแม่ของเราผู้ที่มาร่วมก็ส่งถึงญาติสายโลหิตของแต่ละบุคคลออกชื่อนามสกุลระลึกถึงใบหน้าจึงขออนุโมทนาด้วยกุศลผลบุญนี้พระคุณเจ้า ดังรูปขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าขออนุโมทนาให้เจ้าทั้งหลายจงตั้งจิตตั้งใจอุทิศบุญถึงผู้ตายกุศลใดเพียรเกิดขอให้เป็นความดีงามในจิตใจเราหล่อหลอมเป็นหนึ่งสำเร็จทางโลกสำเร็จทางธรรมเป็นคนดีสีงามจิตใสใจสะอาดกุศลผลบุญนี้ถวายแด่สงฆ์น้อมองค์พระศาสดาอุทิศให้ญาติสายโลหิตที่จากไปมีทุกข์พ้นจากทุกข์มีสุขสุขยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกตนทุกคนจงทุกประการเทอญ
สาธุ
โรคทั้งปวงของท่านจงหายอันตรายอย่าได้มีแก่ท่านขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนสัพพะมงคลจงมีแด่ท่านเหล่าเทพเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ขอความสวัสดีความโชคดีความสำเร็จทั้งหลายจงมีแด่ท่านตลอดกาลฉันนั้นทุกเมื่อเทอญ
สาธุ